พายุคาจิกิ-หนองฟ้า ถล่มพะโต๊ะ ดินสไลด์ทับบ้านพังทั้งหลัง ชุมพร จากอิทธิพลของพายุคาจิกิ และหนองฟ้า ส่งผลให้เกิดฝนตกหนัก และดินสไลด์ในหลายพื้นที่ของจังหวัดชุมพร ล่าสุด เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2568 เวลา 03.00 น. ได้เกิดเหตุดินสไลด์ และต้นไม้ล้มทับบ้านพักของนางอุไร จิยาเพชร อายุ 50 ปี บ้านเลขที่ 79 หมู่ 3 ตำบลปากทรง อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร ทำให้บ้านพังเสียหายทั้งหลัง นายรุ่งโรจน์ใหม่ซ้อน ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ เปิดเผยว่า บ้านหลังดังกล่าวมีผู้อยู่อาศัย 3 คน คือนางอุไร ผู้เป็นมารดา สามีที่สุขภาพไม่แข็งแรง และลูกสาว ซึ่งขณะเกิดเหตุ ลูกสาวกำลังนอนอยู่ในบ้าน หลังทราบข่าว ดร.สุรินทร์ เหล่าภัทรเกษม ประธาน CSR ชุมพร ได้ชักชวนเพื่อนสมาชิก และผู้มีจิตศรัทธาร่วมลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในวันที่ 5 กันยายน 2568 เวลา 13.00 น. โดยมีนายปารเมศ เฮงสวัสดิ์ นายอำเภอพะโต๊ะ ร่วมลงพื้นที่ด้วย ระดมความช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยในเบื้องต้น ได้มีการมอบความช่วยเหลือจากหลายภาคส่วนดังนี้ ดร.สุรินทร์ เหล่าภัทรเกษม มอบเงินสด 3,000 บาท และไม้แปรรูปสำหรับซ่อมแซมบ้าน คุณนายไหนณัฐวรรณ ฉายบุตร ประธานคณะกรรมการจริยธรรม ประจำจังหวัดชุมพร ฝากเงินมาให้ 3,000 บาท บจก.สงวนยางยนต์ชุมพร มอบเงิน 5,000 บาท ผู้ใหญ่หลัง เจ้าของเกาะพิทักษ์ มอบเงิน 3,000 บาท ฟอร์ดมิตรแท้ชุมพร มอบเครื่องอุปโภคบริโภค สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชุมพร พมจ.มอบเงินสงเคราะห์ 3,000 บาท นอกจากนี้ บจก.พิชัยซีแพคได้รับปากว่าจะมอบอิฐบล็อกทั้งหมดที่จำเป็นในการก่อสร้างบ้านใหม่ ขณะที่ผู้ใหญ่รุ่งโรจน์ได้รับปากว่าจะประสานงานกับอบต.ปากทรง เพื่อนำเครื่องจักรมาขุดดินที่ทับถมออก และขอรับเงินช่วยเหลือจากอบต.จำนวน 38,000 บาทต่อหลัง เพื่อนำมาสมทบทุนในการฟื้นฟูบ้านพักของผู้ประสบภัย ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง กดกระดิ่งและติดตามข่าวสารจังหวัดชุมพรก่อนใคร อย่าลืมเลือกเป็นรายการโปรด จะได้ไม่โดนการปิดกั้นการมองเห็นจากทาง Facebook